เดี๋ยวฟาร์มของมาก่อนได้พี่หาอันนี้ก่อนแต่ไม่ใช่หาเดี๋ยวพี่เอาของแป๊บนึง เก็บการ์ดด้วย โอ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัส ไม่ใช่เสียงด้านหน้า โยนใส่ใครอ่ะ หลังจากกลับมาบ้านผมก็ได้ออกไปฟาร์ม scav เพื่อทำโต๊ะเรียนและเพื่อมาเรียนรีมูฟและก็กระสุนแล้วก็ระเบิดถั่วเพื่อที่จะเอาไป raid บ้านแถวๆบริเวณละแวกบ้าน หลังเนี้ยว่าจะ raid บ้านเล็กๆโง่ๆ
โอเคไป ไปเลยไปเลย
ลูกเดียวเลยสองลูกก็พี่ไม่แน่ใจว่ะลืม พี่ว่าลูกเดียวแหละไอ้สองลูกอะ ไม่น่าลูกเดียวหรอก
แม่
แม้สองลูกจริงด้วย
โอเคเยี่ยม
อะไรให้มาให้ พร้อม
มีเลย อย่าไป
หลบมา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 
เยี่ยมสัตว์
ตายแล้วยืนนานอย่างนั้นนะ อะ ไปละกูระเบิดเดี๋ยวกูระเบิด เออ แม่งด้านด้านดันดีจริงๆ ระเบิดมันด้าน โอ้ในบิวแม่งอย่างเกลือ หลังจากนั้นก็ได้มี AirDrop มาตกใกล้บริเวณบ้านผมก็ได้ทำการไปเก็บ AirDrop เก็บหน่อยดิพี่เก็บไม่หมดอ่ะ ของมาเก็บไม่หมดมันเต็ม ใช่ไหมหนู ทำมาก่อนทำมาก่อนทำมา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  มาปั๊มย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 า มีตัวใกล้ตัวนึงนะใกล้ถึงเราละ เฮ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งทางขวาหนู เดินซ้ายเราซ้ายเราซ้ายเรา หนูไปยาไหมทิ้งยาทิ้งยาเลย ระวังระวังไอ้นี่นะ ฮอระวังฮอระวังฮอ เก็บปืนเก็บปืนก่อนหนูเก็บชุดในตัวก่อนเร็ว โอ้หนูโดนละ ไม่แก้ปืน หนูหนูฆ่าเราตายหนูฆ่าเราตายแล้ววิ่งมาฆ่าเราตายเร็ว
อย่า
ปืนมันหายไปไหนวะ
ในกระเป๋ามี
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ขวาขวาบนขวาบนเฮ้ยตัวไอตัวนี้นี่หว่า มันไม่ทอมสันแล้วพี่เจอ ยิงมันยิงมันยิงมันมีตัวมีตัวนึงมีสองตัว ตายหมดตายหมด
ตายหมดเลยเหรอ
ตายหมดแล้วเดี๋ยวมาเก็บของเก็บของเลย
เยี่ยหนูโดนยิงโดนมัน
นี่นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เก็บของเลยเก็บของเลยเดี๋ยวพี่เก็บตัวบนฮะ เก็บตัวนั้นละ
ปืนยิงขาด Thank you
นี่มันถิ่นปุ๊
Why?
แต่ไม่มีใครมาฟาร์ม เฮ้ย
หึ
เฮ้ยตามไม่มาตามไม่มาตามไม่มา พี่เห็นใครใส่ชุดอะไรวะน่ะ เหมือนชุดไอ้ชุด ชุดนี้เลยชุดไอ้ชุดที่มันสุ่มมาจากไอ้เนี้ย สุ่มมาจากเอ่อไอ้ฮาโลวีนอะ ด้านหน้าเจอนะ มาตายมาตายตอนนั้นตาย ตาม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 ตัวขวา <laughs> ตัวขวาตรงบ้านนู้นตายแล้วโดนหัวไป น่ามีของอยู่น่ามีของอยู่ ค่อยๆยิงค่อยๆยิง ชุดผีนี่ กายเอ้ยมันมีปืนมาแกล้งทุบไง มัน เอ้าทำไมหนูเก็บชุดไปยัง
เก็บแล้วเก็บ
ไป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 หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวมันเอาปืนมายิงเรา มันอยู่รถแต่เห็นไหมรถพังๆอะ
โอ้ยอะไรวะตะปูเหรอ
ให้ปืนปืนกลปืนกลปืนกล ตายมันตายมันตาย
เก็บปืนเลย มาไม่เป็นไรใช่ไหมลูกโอ้ไม่เป็นไรจริงๆนะเส้นเลือดขึ้นหน้าเลยอ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่ไม่ขี่มันช้า บังคับยาก
แต่ว่าปืนหายไปไหนวะ ปืนหายอะ
นี่ไงอ่ะเนี่ย
เฮ้ยหนูมาคน
ฮะ
เก็บของมาดิ
โอ้ ยวันนี้กี่ศพแล้วเนี่ยกูจะบ้าตาย
<laughs> เก็บของเลยเก็บของมาก่อนเร็ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปเรียนทอมสันและเตรียมของไป raid บ้านมัน บ้านนี้มีทางเข้านี่ไงจะละ ขึ้นได้ไหม ไปแปดทีโฟก่อนเลยลูกนึง <laughs> เอ้าประตูไม่ล็อกโค้ด ดูนะ มีช่องการแท็บลงมาได้ลงมาได้ ลงมาได้หนูลงมาได้ เดี๋ยวมา อะไรวะหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกับโดนเออไม่มีไม่มีอะไรเฮ้ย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  อย่าอะไรไม่เป็นไรโล่งโล่งโล่งทางสะดวกเข้ามา หนูขึ้นไปข้างบนนะพี่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้ตายคู่แน่เลย ขึ้นไปดูข้างบน ไปแล้วบอกพี่จะได้โยน
แล้ว
ก้มหัวแล้วอ้ายอ้ายอ้าย เรามาได้เรามาได้เรามาได้ มันเปิดบ้านไว้ ชื่อหนีกัน เฮ้ย ทำมาทำมานะพี่ดึงพี่ดึงอยู่พี่ดึง ปั๊มยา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 เก็บ พี่แปดบิวแล้วพี่แปดบิวละ เดี๋ยวล็อกบันไดไว้ล็อกบันไดไว้
คือทุกคนดูนะครับคนดูคือเนี่ยผม raid บ้านนี้เสร็จใช่ไหมปั๊บเสร็จผมกลับบ้านไปอ่ะแล้วก็ดูคลิปต่อจากนี้ไปนะคนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอ้าแล้วกูติดอะไรเนี่ยหนูเอ้า หนูค้างก่อนพี่ไหม พี่พี่ติดอะไรไม่รู้อ่ะ
มันเป็นเหมือนว่าแอดมินเอ่อล็อกขาตัวละครไว้แล้วก็ผมสั่งให้แฟนโยนของทิ้งเลยกะว่าเลิกเล่นเซิร์ฟนี้ไปเลยแล้วก็หาเซิร์ฟใหม่เล่นเซิร์ฟนี้เล่นได้แค่วันเดียวเองอ่ะ เสียอารมณ์เล่นเหมือนกันนะนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครชอบกดไลค์ชอบกดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Angelo ที วี ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ